พิธีพุทธาเทวาภิเษกและเททองหล่อครั้งสำคัญ ที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ วันพุธที่ 4 กันยายน 2567 เหรียญมงคลพระผงดวงเศรษฐี เหรียญสร้างบารมี หลวงปู่เกษมเขมาจาโร พระเกจิชื่อดังดินแดนทักษิณ ศิษย์สืบสายพุทธาจารย์สายตรง พ่อท่านคลิ้งจันสิริ วัดถลุงทอง เททองหล่อชนวนมวลสารจัดสร้าง วัตถุมงคลพุทธศิลป์ พระพุทธสิหิงค์ พระพังพระกาฬ พระสังกัจจายเศรษฐี 8 ทิศ ยอดขุนพลบันดาลทรัพย์ พระฤาษีสินนครศรีธรรมราช รวบรวมมวลสารมงคลนานาชนิดอาทิเช่น ลูกปืนโบราณ เงินสตังรูโบราณ เครื่องใช้สำริดโบราณ ใบพัดเรือ ผานไถโบราณ อาวุธโบราณ ตะปูสังขวานร พระเครื่องเนื้อชิน ตะกรุดเก่า และชนวนมวลสารจากครูบาอาจารย์หลายท่าน อาทิเช่น มวลสาร 100 ล้านจากพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง ชวนเก่าจากวัดสุทัศน์ มวลสารวัดจุฬามณี และอื่นๆอีกมากมาย ได้รับความเมตตาจากอาจารย์สายคารวะสุดเข้มขลัง ร่วมจานแผ่นทองแดงเป็นฉนวนมหายันมากกว่า 108 ยัน เพิ่มพุทธคุณและความเข้มขลังไปในตัว เททองหล่อโดยพระอาจารย์อดิเรก อนุตตโร วัดหนองทราย จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธาน ร่วมกับหลวงปู่เกษมเขมจาโร นำฉนวนมวลสารต่างๆ บรรจุลงเบ้าหลอม เป็นองค์ประธานในการหล่อพระฤาษีศิลปนคร อธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยพระเกจิสุดเข้มขลังแห่งยุค 1. หลวงปู่เกษมเขมจาโร วัดมะม่วงตลอด จังหวัดนครศรีธรรมราช 2. พระอาจารย์สมนึก ฉันทธรรมโม วัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช 3. พระอาจารย์ดิเรก อนุตตโร วัดหนองทราย จังหวัดสุพรรณบุรี 4. พระอาจารย์พรเทพ ทิตธรรมโม จังหวัดนครศรีธรรมราช 5. พระอาจารย์อภิชาติ อภิชาโต สำนักสงฆ์ตาอินทอง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปลุกเสกร่วมด้วยกับคฤหัสถ์สุดเข้มขลังแห่งยุค บวงสรวงบอกกล่าวพระภูมิเจ้าวัดด้วยพิธีพราหมณ์ตามแบบโบราณโดยคณะพราหมณ์บัณฑิตลูกศิษย์พ่อท่านสัง สวดมหานาควัดหลงบน เจ้าอาวาสมะม่วงตลอด พระครูสมุศิวพงศ์ ได้ทำการแจกจ่ายวัตถุมงคลให้สำหรับผู้ศรัทธาที่มาร่วมพิธี จึงกล่าวได้ว่าคือสุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคที่เข้มขลังทุกๆด้านอย่างแท้จริง รายการเหวนเมืองใต้สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวตำนานเรื่องเล่า รากเหง้าบรรพชน กิจกรรมเพื่อชุมชน